ครับตอนนี้ก็ช่วยกันค้นหา ทุกช่องทางครับ ทั้งทางเรือและทางอากาศครับ โดยใช้พารามอเตอร์ ช่วยบิน ค้นหา ผู้สูญหายนะครับ ครับตอนนี้ทั้งสมาชิกอบต ผู้ใหญ่ผู้ช่วยพยาบาลและชาวบ้านนะครับช่วยกันหาทั้งท่านปลัดอำเภอและนายอำเภอลงพื้นที่กัน มาช่วยค้นหาผู้สูญหายครับ ท่านปลัดอาวุโสอำเภอละแมนะครับ ครับตอนนี้ทางผู้ใหญ่บ้าน ทางผู้นำหมู่บ้านนะครับทั้งนายอำเภอได้ลงพื้นที่มาให้การช่วยค้นหากันนะครับตอนนี้ยังไม่ยังไม่ทราบชะตากรรมของผู้สูญหายเลยครับ ดูครับชาวบ้านลงกันดูกันเต็ม ตอนนี้เขามา
เมื่อคืนนะอยู่ที่สามจุดห้าเมตร ที่วัดนั่นนะครับที่ลักห้อยเลยประมาณสามจุดห้าเมตร
สามจุดห้าเมตร อืม
ซึ่งก็เมื่อคืนนะเนี่ยชาวบ้านนะตอนทุนให้ชาวบ้านเดินห้าไปเนี่ยตั้งนากระดานเดินห้าดอกหนึ่งแล้ว
อืม
ผมก็เดินห้าดอกหนึ่งแล้ว
อ่าคือ
ไม่ชน
ณวันที่เกิดเหตุใครอยู่กับเขามั้ง
อ่าคนเห็นขังล่าสุดนะเห็นตอนบ่ายสามตาน้อย
ตาน้อยค่ะตาน้อยอยู่ค่ะ
ลงไปด้วยกันหรือว่า
เห็นไกล
เห็นจากฝั่ง
เห็นไกลๆไหมว่าแกอยู่
ๆใช่ครับ ว่าแกอยู่
แกอยู่ตรงนั้น
คือมองอ่าที่ผมสงสัยว่าอยู่ไหนก็คือนึ่งแล้วอุปกรณ์ไม่เอากลับมาที อุปกรณ์ก็คือ
ข้าวห่อ
แกออกไปกับเรือหรือว่าเดิน
มีน้ำกิน เดินไป
เดินไปใช่ไหม
เดินหลาไม้ไผ่ไปตรงนั้น
อืม
ไอ้หลาไม้ไผ่ไปตรงมัน
ซึ่งบริเวณที่ที่ห้างอยู่ใช่ไหมที่ว่า
สายสายบริเวณนั้นเลยตอนนี้น้ำมันลงอยู่น้ำก็อยู่ประมาณเทียมเทียมหน้าอก
ต้องใช้ไว้จากจุดห้า อ่าที่เราเดินห้าในเดิน ระยะห่าง ต่อคนประมาณ
ประมาณอ่าประมาณเม็ดเดินเดินจับจับมือกันไป
ไม่น่ารอดนี่หว่าถ้าแบบนั้น
แต่ว่าพ่อมาพ่อพ่อพ่อยังไม่ได้ลงดีแต่ชาวบ้านนะลงไปแล้ว
อยู่
ครับจุดยังอยู่นี่รถยังอยู่นี่
อุปกรณ์ที่เอาลงไปอยู่
ครับอุปกรณ์ที่ลักห้อยยังอยู่ก็คือน้ำกินแล้วก็ถุนที่ใช้พยุงตัว
เล่นดำน้ำ วางแผนค้นหาผู้ประสบเหตุนะครับ ก็ทางกู้ภัยสายชลนะครับร่วมกับทางมูลที่พุทธประทีปหลังสวนนะครับ ได้วางแผน โดยท่านปลัดวัดนะครับ วางแผนการค้นหาเรียงหน้ากระดานนะครับ เพื่อปรุงพื้นที่ที่ประสบภัยของผู้ผู้ผู้ประสบภัยนะครับ หลังจากนั้นถ้าไม่เจอก็จะปรับแผนตามสถานการณ์นะครับ
จากเหตุการณ์นี้ก็เกิดเกิดอุบัติเหตุอะไรแบบไหนยังไงครับ เกิดเกิดเหตุแบบไหนยังไงครับผม
ค่ะ จากเหตุการณ์นะคะด้วยนายสมใจเฉพาะตนนะคะ ซึ่งเป็นชาวประมง แต่ในปัจจุบันนี้นะคะนายสมใจมีอายุที่มีอายุเยอะขึ้นนะคะ ก็คือประมาณ หกสิบหก ปี จึงยังมีความรู้สึกที่ยังรักทะเลอยากจะออกทำการประมงอยู่ จึงออกจากบ้านนะคะ เพื่อมาทำการประมงผู้อวนนะคะ เพื่อที่จะหาปูหาปลาตามนิสัยของชาวประมง แต่อาจจะด้วยมีภาวะของความร้อนนะคะของอากาศ แล้วก็อาจจะเกิดการก้มๆเงยๆจึงทำให้นายสมใจเนี่ยวูบและสันนิษฐานว่าจะพลัดตกนะคะ โดยใกล้เรือที่ได้ออกไปทำการประมง และได้หายไปจากสายตาของญาติพี่น้องและผู้ที่ใกล้ชิด ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ประมาณสามโมงถึงสามทุ่มได้มีการค้นหาโดยทางในส่วนของกู้ภัยของละแมเอง การค้นหาในส่วนของกู้ภัยจากจังหวัดทุกภาคส่วนนะคะ ได้ให้ความสำคัญที่จะค้นหาแม้ว่าจะเป็นร่างที่ไร้ลมหายใจ แต่เราพร้อมที่จะพาพี่เขากลับบ้านให้โดยเร็วที่สุดค่ะ
นะครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นอะไรอย่าง
เอ่อ
สูญหาย
ผู้สูญหายคือบิดา
เป็นบิดา
ครับเป็นบิดาผมลูกคนโตนะครับมีพี่น้องทั้งหมดสี่คน ผมคนโตคนที่หนึ่ง
แล้วปกติพ่อมาทะเลบ่อย
พ่อก็เมื่อก่อนเนี่ยจะมาบ่อยแต่ช่วงหลังๆเนี่ย อ่าสองปีที่แล้วเนี่ยคือผมจะไม่ให้มา ให้ให้พักผ่อนอยู่บ้าน
แล้วที่มานี่มากันกี่คนนะคะที่หาย
มาคนเดียวครับ
มาคนเดียวเลย
มาคนเดียว
แล้วทราบได้ไงคะว่า
ตอนประมาณหกโมงก็มีน้องน้องชายโทรไปที่โทรไปหาผมว่า พ่อยังไม่กลับบ้าน คือปกติเนี่ยประมาณไม่เกินห้าโมงพ่อจะอยู่บ้านแล้ว
ปกติแกมีโรคประจำตัวอะไรไหม
คือ ไม่มีมีแต่เกี่ยวกับสายตาผมพาไปลอกตาเมื่อสองปีที่แล้ว
ตอน
แล้วก็
ตอนแกมานี่มีใครรู้ไหมที่บ้าน
แม่รู้
ไม่รู้
ครับผมกับแม่นี่อยู่คนละบ้านกัน แต่ว่าผมเปิดกล้องวงจรปิดที่บ้านนะออกจากบ้านมาประมาณเจ็ดโมงเช้าแล้วก็มาแวะบ้านพักพวกก็ญาติญาติอยู่อยู่ก่อนถึงทะเลเนี่ยก็นั่งทานกาแฟ ทานกาแฟแล้วก็มาที่เกิดเหตุที่นี่ ก็น่าจะ น่าจะลงทะเลหลังเที่ยงไปแล้ว เพราะว่ามีการทานข้าวล้างจานอะไรเรียบร้อยนะครับ
แล้วตอนนี้เราจิตใจเราตั้งได้แต่ภาวนาเนาะ
ผมก็ภาวนาว่าให้เจอครับผมขอขอให้ได้เจอก่อนนะครับ เมื่อเมื่อวานซืนวันที่สิบหกอ่ะผมยังยังคุยกับพ่อเลยว่า ไม่ไม่อยากให้มา มาทำประมงอย่างนี้แล้วอยากให้คืออายุก็เยอะแล้วทำงานมามาเยอะแล้ว ลูกก็โตหมดแล้วคืออยากให้พ่อพักผ่อน พักผ่อนอยู่บ้านแต่ว่าบางทีด้วยด้วยใจรัก เดิมก็เป็นชาวประมงมาก่อน
ค่ะ
นะครับด้วยด้วยใจรัก ก็เลยเนี่ย ปีนี้หกสิบห้าจะย่างเข้าปีที่หกสิบหก แต่ก็ไม่ ก็สุขภาพก็แข็งแรงดีแต่ว่าเกี่ยวกับสายตาอย่างเดียวส่วนใหญ่ แต่ก็ว่าก็ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลนะครับผมก็ไม่รู้ว่า นั่นแต่ว่าโรงพยาบาลไม่ไม่เคยเข้า ไม่เคยเข้าโรงพยาบาล
ครับแล้วหลังจากทราบว่าคุณพ่อสูญหายแล้วแจ้งไปทางหน่วยงานไหนบ้างนะครับ
ผมก็ แจ้งไปยัง กู้ภัย กู้ภัยละแมกู้ภัยก็ประสานไปที่ พุทธประทีปหลังสวนก็เมื่อคืนได้เดินปูพรมแล้วก็ลงค้นหา นะครับตาม
อันนี้เป็นการค้นหาวันที่สองนะคะ
ค้นหาติดต่อกันเมื่อคืนเมื่อคืนก็ เสร็จภารกิจก็ประมาณเกือบตีหนึ่งนะครับตีหนึ่งผมก็เห็นน้องๆเขาก็เหนื่อยแล้วก็มีเรือปั่นหมึกต้องขอบคุณมากเลยเขามาปั่นให้ก็มีเรือชาวประมงญาติพี่น้องแล้วก็คนละแวกเนี้ยมาช่วยกันค้นหา นะครับเมื่อคืนก็คนก็เต็ม มีทั้งท่านนายกผู้บริหารท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
วันนี้ขอให้การค้นหาประสบความสำเร็จนะ
นะครับ ก็ผมผมอยากให้ได้เจอในในก่อนมืดวันนี้ได้เจอในวันนี้นะครับ ก็ภาวนาว่าอยากอยากให้เจอครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอชื่อด้วยนะน้องหญิง น้องหญิงจดชื่อ